ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ในคลิปวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปลุย PVP นะครับ โดยใช้ตัวละครตัวใหม่นะ นั่นคือน้อง Jessie นะครับ แล้วก็น้อง Lewisia นะสองตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็น meta ใน PVP นะครับในช่วงนี้นะ ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าน้องมาโดกะจะเข้ามานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ID ของน้องเกียร์ด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อมาให้ได้ลองใช้กันนะครับ น้อง Jessie เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะมี skill ที่สามารถกัน damage นะครับแทนเพื่อนได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็น damage เป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับ แล้วก็น้อง Lewisia เนี่ยสามารถชุบชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยเป็นอมตะได้1 turn นะ ก็เข้าคู่กันเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูทีมกันนะ ทีมที่ใช้นะครับก็จะใช้ Lewisia ครับกับ Jessie นะครับ แล้วก็มีน้องครีมนะครับทำให้ทีมถึกขึ้นนะ น้องครีมเนี่ยก็จะสามารถ heal ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะให้เพื่อนด้วยนะครับ เราจะใช้ซีเรอุสเนี่ยเป็นตัว damage นะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบด้วยกันนะครับ ก็จะมี ลูลินะ แล้วก็ไลล่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหมาะมากครับในการที่ใช้ซีเรอุสนะครับ ซึ่งเป็น damage สีเขียวเนี่ยจัดการพวก damage สีฟ้านะ แต่ก็จะมีบางตี้ที่เขาใส่ไลซ่ามาบ้างนะครับ ก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดๆนะ แต่ว่าเราก็มีชุบชีวิตนะครับของน้อง Lewisia อยู่ แล้วก็มีน้องครีมครับ คอย heal แล้วก็ทำเสกเกราะให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าตี้นี้ครับจะโหดแค่ไหนนะฮะ
隠れても無駄です。
試練送人。なんでそんなに乱暴なの？
はあ、ラン、これしきのこと。我が刃。
そんな、ドールズアーミーの私が。
私の前では走行など無意味。憲法。
皆さんを治療。これ以上暴れたら怒るよ。やあ。変や。
逃がさないよ。行くよ。
邪魔だ。
私の番。皆さんを守ります。タイムオーバー。ごめんね、うさぎさん。
なこと。
猫猫。
邪魔だ。これ好きのこと。
行くよ。
これ好きのこと。隠れても無駄です。
今回は。痛い。痛い。ティミーは帰って昼寝する。
これまで学んだ魔法や知識は全て役に立ちましたね。これも全て先生のご指導のおかげですわ。ありがとうございます。
隠れても無駄です。すべては私の計算通りです。そこです。この手。
おとなしく修羅のおもちゃになれよ。
これ好きのこと。
これしきのこと。
ここは行き止まり。
そこです。これしきのこと。行くぞ。終わりだ。
これ以上暴れたら怒るよ。
終わりだ。なぜ逃げ。
これ以上暴れたら怒るよ。こっちに来て。
ヒーリングします。
いいね。この程度で仕方あるまい。一度引くぞ。隠れても無駄で。
芳しくありませんわね。芳しくありませんわね。皆さん、絶対。
逃げるな。
それ。
これしきのこと。
勝手なことしちゃだ。
逃げるな。
それ。
ここ。
行きます。芳しくありませんわね。
修羅の番か。
芳しくありませんわね。
逃がさないよ。
それ。
や
行きますわよ。
逃げるな！隠れても無駄です。
勝手なことしちゃだ。
修羅の番か。
行きます。これ以上暴れたら怒るよ。
こっちに来て。芳しくありませんわね。皆さん、
もう一度。逃げるな！これしきのこと。
逃がさないよ。
芳しくありませんわ。皆さんを。
隠れても無駄です。いいね。もう一度。もう一度。
行きます。
いいね。来いよ、来い。
行きます。
いいね。もう一度。
あれ？お前もう修羅はいらない。
これまで学んだ魔法や知識は全て役に立ちましたね。これも全て先生のご指導のおかげですわ。ありがとうございます。
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการลงสนาม PVP นะครับ โดยใช้น้อง Jessie แล้วก็น้อง Lewisia นะ โอ้โห ต้องบอกว่าเก่งมากๆนะครับ ทำให้ทีมเรานะ โอ้โห ถึกมากๆนะครับ แต่ว่าผมจะเสริมนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเลือกได้ตัวเดียวเนี่ย ผมก็ยังเลือกน้อง Lewisia นะครับ ให้มีภาษีดีกว่าน้อง Jessie นะครับ จะเห็นได้ว่าในแมตช์ที่2เนี่ย โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ใช้แค่ Lewisia ตัวเดียวเองนะ สร้างความยากลำบากให้ทีมเรามากเลยนะครับ กว่าจะล้มทีมนั้นได้เนี่ยนานมากๆเลย ถ้าฝั่งนู้นเนี่ยเขามี damage แบบเป็นกลุ่มแบบแรงกว่านี้ เราอาจจะเหนื่อยกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้วันนี้นะฮะ น่าจะทำให้เพื่อนตัดสินใจได้นะครับว่าจะเปิดหาน้อง Lewisia หรือว่าน้อง Jessie นะครับ ดีไหมนะสำหรับใครที่แบบจะเล่นในสนามรบ PVP นะครับ ก็ในมุมผมอะถ้ามีทั้งสองคนเนี่ยมันก็ดีกว่านะ แต่ถ้าเลือกได้ตัวเดียวผมก็มองว่า Lewisia นะครับ ก็จะทำให้ทีมเราเก่งขึ้นมาทันตาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแค่น้อง Jessie คนเดียวโดยที่ไม่มี Lewisia เนี่ย ผมว่ามันก็ยังเหมือนขาดอะไรไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไงก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย